ครับ สบายดีเนาะ มื้อนี้มาพบกับช่องบ่าวเป๋าอีกเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้เฮามาย่างเล่น แล้วก็แพนกล้องไปที่อยู่ ย่างเล่นอยู่บุ่งตาหลั่วเนาะมื้อนี้เนาะ คนเยอะมากเลยเนาะ ขายหอมๆ อยู่ ขายแม่น้ำอยู่ ย่างเล่นออกกำลังกายพี่น้อง มาเดินเล่นอะไรอยู่ บรรยากาศดีมากเลย มื้อนี้เฮาก็มาย่างเล่นเนาะพี่น้องเนาะ อยู่บุ่งตาหลั่วมื้อนี้ ดู คนเยอะมากพี่น้อง มาเล่นกับผู้สาวมื้อนี้เนาะ ผู้สาว ดูบรรยากาศดีมากเลยครับ คนเยอะมากเลย เราจะไปไหน
ตกดินแล้วนะ
ฮะ พายเรือใช่ไหม
วันนี้เราจะไปพายเรือกันนะคะ
พี่น้อง
สิพาเดินอ้อมบุ่งว่ามันอยู่ตรงไหนก่อน
คุณจะไปไหนเนี่ยฮะ สิไปไส
เราจะไปพายเรือกัน
โอ้โห ไปพายเรือกันครับผม พี่เขาขี่เรือดู พี่น้อง ดู เราจะไปเช่าเรืออยู่นะฮะ เดินมาตั้งไกลเลยนะเนี่ย
อยู่น่ะ น่ะ เรือที่เขาจอดกันอยู่น่ะ
ตรงไหน
นั่นน่ะ นั่นแหละที่เขากำลังเอาลงอ่ะ
ไกลมากเลยนะเนี่ย
ดูบรรยากาศพี่น้อง งามแฮงพี่น้อง กำลังเคยมาครั้งแรกเนาะพี่เนาะ ดู อยู่ตรงไหนหญิงฮะ โอ้โห
ไกลมาก
ไป เดินไปตั้งไกลนู่น อยู่นู่น โอ้โห โอ้โห อยู่ตรงนู้นพี่น้อง ไป ดู คนเยอะมากเลยครับ ดู มีคนมาวิ่งเยอะมากเลย โอ้โห ฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้เนาะ มากับผู้สาวเด้อมื้อนี้เด้อ ไปพี่น้อง มื้อนี้เฮามาเช่าชุดหยังวะ สิมาพายเรือเนาะมื้อนี้เนาะ เขาเรียกชุดอะไรวะพี่
ชูชีพ
ชูชีพใช่ไหม ไปถามเขาดิว่ากี่บาท ไปถามเขาเร็ว
ไม่ต้องอาบ ไม่ต้องอาบ มึงเดินไปวนไปบ้านเลย
แล้วพี่น้อง
แต่เรามีสามคน
ไม่มี สามคนที่ยังไม่ทำอะไร
คน
อุ้ย ไปถ่ายตรงสะพาน
โอ้โห ถ่ายตรงไหน โอ้โห หานักศึกษาตรงนี้ ไปตรงไหน
ถ่ายไหมถ่ายคลิปไหมเดินไปไหม
เอาถ่ายอยู่นี่
เอาฉันจะถ่ายให้
ฉันถ่ายอยู่เนี่ย จะมาถ่ายอะไร
คอยสิถ่ายหาเจ้าย่างไป
สะพานดู
นี่เดินกลับไปฝั่งนี้ไปรถเราเลย
เหรอ
เออเนี่ย
ไป กลับไปรถอยู่นู่น โอ้โห รถอยู่ตั้งไกลดู
มันอ้อม
โอ้โห สะพานสวยมากเลยพี่น้อง อุ้ย ลื่นว่ะ โอ้โห ดู
ตรงนี้ถ่ายรูป
จับดิ
ค่ะ วิวบรรยากาศนะคะ ช่วงเวลา 6 โมงเย็นกว่าๆ ตอนนี้คุณพี่เปาก็เดินชมสะพาน แป๊บนึง ใจเย็น แป๊บแป๊บ เดี๋ยวฉันจะอันนี้ยืนดีๆ ดิ ตัดคลิปเสียง อุ้ยอุ้ยอุ้ย สั่นด้วยนะคะตอนนี้
ดูบรรยากาศตอนค่ำพี่น้อง มีคนอยู่ได้บรรยากาศตอนค่ำเลยนะ คนกำลังจะกลับ อันนี้มาเดินนี่เร็วพี่น้องดู คนหลายแฮงพี่น้อง คนหลายดี คนมาเดินออกกำลังกายนะ ปั่นจักรยานนะ พี่น้อง เอ๊ะ เมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย ไปทุกคนดูพี่น้อง มืดเลยเด้อ ค่ำแล้วพี่น้อง
ให้เห็นหน่อยดี
คนยังหลายอยู่เนาะ เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
เหนื่อย หิวข้าว
หิวข้าวแล้วพี่น้อง อะไรอันนี้ โอ้โห ไม่มีกล้องนะวะ ดูบรรยากาศ บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศดี บรรยากาศตอนกลางคืนเนาะ ดู คนยังเยอะอยู่เลย โอ้ พี่น้อง คนยังเยอะอยู่เลย มาวิ่งอยู่ หลายแฮงพี่น้อง กินข้าวไหนฮะ
เหนื่อย
กินข้าวไหน
เหนื่อย
ฮะ
หิวข้าว
อันนี้เนาะ ร่างม่านสี
ก็นี่ไงเธอ
ใช่ไหม
หรือที่เรียกว่าระบาย
มาระบายสีด้วย มีที่ระบายสีด้วย
เดี๋ยวค่อยมากัน
มันก็อะไรนั่นเอง
เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆ เลิกงานมาเลยก็ได้
อันนี้ก็อะไรนะ ระบายสีเหมือนกันเหรอ หญิง ดู มันเยอะเลยของเนี่ย เมื่อยละ เมื่อยย่างเลย บรรยากาศเยอะ
คลิปนี้ก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ